เอ๊ะหมอเรวัตนี่คือใครฮะ
เออ
หมอเรวัตนี่คือใครได้ข่าวว่าเป็นอดีตรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขใช่ไหมฮะ
ค่ะนะคะ
ใช่ไหมอดีตรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขถ้าจำไม่ผิดเขาโพสต์ผ่าน
น่
Facebook ส่วนตัวว่าไงครับ
ใช่นายแพทย์เรวัตนะวิศรุเวชนะบอกว่างี้นะคะบอกว่ารัฐบาลเนี่ยใช้หมอเป็นเครื่องมือนะใช้โควิดเป็นข้ออ้างให้ยาก็ไม่ตรงกับโรคการจับกุมคุณหมอทศพรเสรีรักษ์อ๋อ
คุณหมอเรวัตนะ อืม อืม ใช่ใช่หมอทศพรโดนจับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็เพนกวินหรือว่านายพลิตชีวลักษณ์กับอีกหลายคนที่ทำกิจการครบรอบ6ปีนะคะรัฐประหารของคสช.เมื่อวันที่22พฤษภาเป็นการยืนยันอีกครั้งว่ารัฐบาลใช้พรกฉุกเฉินเพื่อสกัดม็อบเพื่อกระบอกเสียงอย่างสบค ที่แถลงทุกวันแต่ไม่เคยชี้แจงหรืออธิบายถึงความสัมพันธ์ระหว่างพรกฉุกเฉินว่ามีผลยังไงกับการสกัดการระบาดของโรค
อืม
อย่างเป็นวิชาการนอกจากนั้นยังเห็นได้ชัดเจนเลยว่ารัฐบาลไม่ใส่ใจที่จะวิเคราะห์ข้อมูลว่าผู้ฝ่าฝืนเคอร์ฟิวหลายหมื่นคนนั้นมีผู้ป่วยด้วยโรคโควิดแล้วนำส่งโรงพยาบาลเพื่อการรักษาและไม่แพร่เชื้อต่อจำนวนทั้งหมดเนี่ยกี่ราย
ครับ อืม
ซึ่งควรแถลงให้กับประชาชนเนี่ยทราบและเชื่อว่าเคอร์ฟิวจากพรกฉุกเฉินนั้นช่วยสกัดโควิดได้จริงจริงอีกเรื่องที่ควรทำแต่ก็ไม่ทำก็คือทุกวันนะฮะตะบานตรวจวัดอุณหภูมิทุกห้าง นะร้านอาหารสถานที่ทุกแห่งวันละหลายแสนคนแล้วพบว่ามีไข้กี่คนก็ควรรายงานและถ้ามีไข้ไม่อนุญาตให้เข้าแล้วต้องนำส่งโรงพยาบาลเพื่อตรวจโควิดโดยอำนาจตามมาตรา 14 19 22 24 และ 28 พรบโรคติดต่อ ถ้าพบว่าเป็นผู้ติดเชื้อก็รับรักษาไว้และก็กักกันโรควันนี้ชัดเจนแล้วว่าหมอถูกใช้เป็นเครื่องมือให้อ้างโควิด
อืม
เพื่อยืดอายุพรกฉุกเฉินต่อไป1เดือน
ใช่
ทั้งที่หมอเองก็รู้อยู่แก่ใจว่าพรกฉุกเฉินเนี่ยไม่ได้ช่วยสกัดโควิด
เออ
แต่ช่วยสกัดม็อบ
อ้าว
หมอยอมขายกันจนหมดตัวทั้งวิชาความรู้และก็จรรยาบรรณโดยให้ยาไม่ตรงกับโรค
ถูกต้อง
ใช้ยาชื่อพรกฉุกเฉินเพื่อรักษาอำนาจแต่ไม่รักษาโรคโควิด
นี่อันนี้ชัดเจนนะเอ๊ะคิดได้ยังไงฮะคุณหมอคุณหมอคิดได้ยังไงไปคิดตรงข้ามกับหมอคนอื่น
อุ้ ย โดนจริงๆ
เดี๋ยวไปคิดตรงข้ามกับหมอสบคด้วยกันโดยเฉพาะหมอทวีสินนะ
พี่น้องคิดเห็นเป็นอย่างไร
วันนี้หมอทวีสินอ้างจนนะคุยจนนู่นไปคุยอยู่รัฐแมสซาชูเซตส์อะไรเนี่ย
ฮะ
ของอเมริกาที่เป็นร้านตัดผมแล้วก็มาพูดให้คนกลัว
ฮะ
ว่าเริ่มติดโรคโควิดมาจากร้านดัดผม
ร้านตัดผมแหละจะมีปัญหาเพราะว่า
ร้านดัดผม ร้านดัดผม ของผู้หญิง
คุณหมอเนี่ยพูดบ่อยจะทำให้คนเนี่ยไม่ไปใช้ทั้งๆที่เขาเนี่ย
ว่า
หยุดมาตั้ง 2-3 เดือนเขาก็ไม่มีรายได้อยู่แล้ว
ไม่ใช่แมสซาชูเซตส์และมิสซูรีอะไรเนี่ยก็บอกว่าที่อเมริกามันอากาศหนาวอะคุณหมอ นะฮะจะมาเปรียบกับประเทศไทยนะมันคนละเรื่อง วันนี้คนติดคุณหมอก็เป็นคนพูดเองครับว่าคนติดมาจากต่างประเทศเป็นคนไทยที่กำลังจะกลับมาต่างประเทศมาเพราะว่าต้องหนีจากนู่นมาอยู่นี่กลับบ้านเกิด ก็เท่านั้นเองและอยู่ในสถานของอะไรนะ state quarantine อะไรเนี่ย ใช่ไหม
สถานกักกัน
นั่นแหละอะไรเราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษก็จำไม่ค่อยได้
ฮะ
แล้วยังไงฮะ เสร็จแล้วเนี่ยพอมาติดกันนี้มันก็เหมือนกับปลาปลายแหละครับเข้ามาตรวจมาอยู่14วันวันที่14เจอโควิด
ค่ะ ฮะ
นะครับแล้วก็รักษาแต่ของไทยเก่งนะฮะอยู่โรงพยาบาลแค่59คนเองฮะตอนนี้
ค่ะ
รักษาหายขาดหมดแสดงว่าสุดยอดของโลกเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีโอกาสทำเงินนะ
ค่ะ
หมอไทยมีโอกาสทำเงินผมแนะให้เลยนะหนึ่ง
ฮะ
ถ้าวันนี้ทำให้หมอไทยนะครับกระจรไกลไปทั่วโลกนะฮะเราสามารถไปช่วยประเทศอื่นได้อีกนะฮะ
ค่ะ
ได้เลยสบายๆเลยวันนี้เขาอยากรู้ว่าบ้านเรารักษายังไงถึงหายกันหมด
ฮะ เออ
แล้วทำไมถึงสกัดได้อยู่มี5ประเทศนะมีไต้หวันมีไทย
นี่
มีนิวซีแลนด์
คุณหมอเนี่ยพูดนะ
นะฮะ 3มีเวียดนาม4และอีกประเทศหนึ่ง
อ่า
เพราะฉะนั้นนะวันนี้มันให้การกระตรงกันข้ามกับที่คุณหมอบอกแล้วการที่บอกว่ามันไปเพิ่มอยู่ที่อเมริกาที่ติดกันทางอะไรฮะ ร้านดัดผมของผู้หญิงที่จะเปิดร้านเสริมสวยร้านดัดผมท่านมาพูดทำไมฮะมันเมืองคนละเมืองแล้วว่าภูมิอากาศคนละอย่าง
คือ
ถ้าบ้านเราไม่มีคนติดคนมาทำก็ไม่ติดฮะ
แต่ตายุ้ยมองว่า อาชีพเนี่ย <laughs> จะพาซวยเอา เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยคุณหมอก็บอกว่ามีคุณลุงท่านหนึ่งไปตัดผม
นั่นไปตัดผม
นะฮะแล้วก็
แต่นี่ดัดผม
ทีนี้บรรดาร้านตัดผมแถวนั้นนะเขาก็เลยกระทุ้งคุณหมอมาไงบอกว่าเอ้าร้านไหนก็บอกมาเลยเพราะว่าย่านประชาชื่นเนี่ยมันมีไม่รู้กี่ร้านมันก็จะพาให้ร้านอื่นๆเนี่ยเขามีปัญหาไปด้วยคุณหมอก็บอกว่าบอกไม่ได้บอกไม่ได้ทำมะเขืออะไรล่ะจนกระทั่งผู้สื่อข่าวต้องลงไปหาเองกระทั่งเจอเขาก็ปิดแค่ร้านเดียวร้านอื่นเขามีผลกระทบมาวันนี้เอาอีกแล้วคุณหมอดันไปเปรียบเทียบกับต่างประเทศในขณะเดียวกันเนี่ยก็รู้อยู่นะฮะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเพราะเวลาคุณหมอมาพูดแบบนี้เนี่ยคนที่เขาทำอาชีพนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของตัดผมหรืออะไรเงี้ยเขาก็เกิดความกลัว กลัวในที่นี้เนี่ยก็เขาปิดร้านไปตั้ง3 เดือนเพิ่งจะได้เปิดมาไม่กี่วันแล้วพอมาพูดแบบนี้เนี่ยเขาก็มีปัญหาการทำ
พอจะถึงเฟส3จะเปิดเฟส3เนี่ยที่จะผ่อนปลน
เข
ร้านดัดผมของผู้หญิงเอาดันมาพูดบอกว่าเกิดขึ้นในอเมริกาให้คนเขากลัวกันอีก
าก็
ไม่รู้จะพูดหาพระแสงของเงาทำไม
คืออาชีพนี้เขาก็จะมีปัญหาด้วยการอะไรรู้ไหมเมื่อคุณหมอมาพูดในลักษณะแบบ
ไหนจะนวดแผนโบราณอีก อ้าว
คือคุณหมอเขามาพูดในลักษณะแบบนี้มันทำให้อาชีพนี้เนี่ยเขามีปัญหาเพราะว่าเขาเพิ่งจะเปิดมาได้ไม่กี่วันพอมาพูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคนเขาก็กลัวถูกไหมเพราะนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่า บางครั้งเนี่ยเราเนี่ยในเมื่ออะไรนะ วิถีชีวิตใหม่เนี่ยที่คุณหมอเนี่ยเคยบอกกับประชาชนหลังจากโควิดแล้วเพราะนั้นตอนนี้เนี่ยท่านต้องให้กำลังใจประชาชนดิที่เขากำลังจะเปิดทำกิจการกันขึ้นมาแต่ไม่ใช่
คุณเล่นพูดให้เขาความกลัวเลย
ไปพูดให้เขากลัวทั้งที่เขาเพิ่งจะเปิดร้านมาได้ไม่กี่ร้านทีนี้ ก็ในเมื่อตอนนี้เนี่ยมันมีสแกนไม่ใช่หรอมันมีทุกวิถีทางที่ทางร้านเนี่ยเขาจะทำมาตรการถ้ามันเกิดมีปัญหาปุ๊บเขาก็ปิดไป14วันกักตัวแล้วก็เปิดขึ้นมาทำมาหากินใหม่คือตอนนี้นะคะบอกเลยว่าวิถีชีวิตหลังจากโควิดเนี่ยถ้าคุณหมอยังพูดในลักษณะแบบนี้บอกให้เลยนะการใช้ชีวิตเนี่ยลำบาก
ผมจะเรียนด้วยความรักและเคารพนะฮะ ว่าวันนี้ทำไมผมรู้ผมไม่นั่งเทียนเหมือนท่านนะไม่ได้ไปอยู่ในทำเนียบเหมือนท่านแต่ผมอยู่ขาจรฮะผมจรลีไปทุกที่ฮะ
ค่ะ
เช้ามานี่ผมจรลีไปทุกที่ไปห้างนู้นไปดูว่าวิถีชีวิตของประชาชนที่เปิดร้านเนี่ยเขาทำยังไง ตอนนี้นะครับผู้ประกอบการ SME นะฮะตายเรียบเลยฮะ
โอ้แย่ไหม
วันนี้ไปร้องทุกข์กับพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ยังนะเดี๋ยวจะบอกแต่วันนี้ฮะบรรดาตามห้างไม่ใหญ่นะ หรือห้างใหญ่ โดยเฉพาะห้างสรรพสินค้าที่สะดวกซื้อโดยเฉพาะเอาเอ่ยชื่อกันนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโลตัสสาขานี้สาขาใหญ่ๆ
พวกร้านสะดวกซื้อใช่ไหมคะ
เป็นร้านห้างใหญ่ๆหน่อยโลตัสห้างบิ๊กซีอย่างนี้แต่ไม่เหมือนกับห้างเซ็นทรัล
อ๋อเป็นห้าง ค่ะ
นะฮะห้างพวกนี้ที่จับใส่สายสอยจะมีร้านคุณเห็นนะมันจะมีร้านไทยไอโมบายขายโทรศัพท์มือถือเป็นล็อกๆบนห้าง เป็นของเอกชนของประชาชนเนี่ยเขาเรียกว่า
ค่ะ
ธุรกิจเจ้าของกิจการ SME ทั้งหลายเนี่ย
ที่อยู่บนห้าง
อยู่บนห้างฮะ
ค่ะ
คุณเชื่อไหมครับเขาอยู่มาพร้อมกับห้างนี้ตั้งแต่เปิดฮะ แต่สุดท้ายฮะ เขามาพังพินาศเพราะโควิด -19 เนี่ยฮะ
ค่ะ
เพิ่งรู้ว่าไปถึงบางอ้อว่าทำไมเขาเลิกเลยเขาบอกเลิกต้องเปลี่ยนที่แล้วก็รอเอาเงินมัดจำ 80,000 บาทนะสำหรับที่มัดจำร้านไว้ที่ห้างนี้อย่างห้างบิ๊กซี
ประกอบการต่อไม่ได้
ไม่ได้ฮะหมดตูดไม่มีคนมาออกมา
ด้วย ด้วยสาเหตุ
ทำมาซื้อมาอะไรไม่มีคนเลยกำลังซื้อไม่มีแล้วยังไงครับเขาต้องมาหาเช่าแล้วตอนนี้
คือสรุป
รอเงิน 80,000 เพื่อจะมาเช่าอยู่ข้างนอกห้างฮะเป็นล็อกเล็กๆฮะ
คือสรุปว่า ห้างเปิดก็จริงแต่ไม่มีคนเดินเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะคะมาเดินด้วยความคลายเครียด
ครับ ไม่มีคนเดินฮะ ถูกต้องฮะไม่มีคนซื้อ
แล้วก็ส่วนใหญ่ที่มาก็คือมาซื้อเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินซะเป็นส่วนใหญ่
อาหารมากกว่า ครับ
ส่วนเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะ ที่ยังไม่จำเป็นประชาชนก็ยังไม่มีการจับจ่ายว่างั้นเถอะ
ครับ
ทีนี้ผู้ประกอบการก็เลยคิดว่าอยู่ไม่ได้แน่
อยู่ไม่ได้ฮะ
ถ้าไม่มีทั้งคนเดินแล้วก็คนซื้อ
ครับ
ก็เลยต้องออกมาอยู่ในพื้นที่ข้างนอก
เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ปลดล็อกครั้งแรกผ่านมาเปิดมาปั๊บเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าขายไม่ได้เลยอ้าวมีคำถามถามมาอีกอ้าวแล้วที่กำไรเก่าอ่ะ
ถาม
กำไรเก่าแม้หยุดแค่เดือน2 เดือนไม่น่าจะถึงขนาดต้องเลิกร้าน ผมจะบอกให้ฟังฮะบางคนจะไม่เข้าใจกำไรเก่าเนี่ยเขาเอาไปไหนฮะเขาก็ต้องกินต้องใช้มีครอบครัวมีลูกต้องเรียนหนังสือเรียนมหาลัยส่งนู่นส่งบ้านส่งรถ อย่าไปมองอย่างเงี้ยว่าของเก่าอยู่ไหนกำไร
อ๋อเหมือนประมาณว่าที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะเกิดโควิดก็คือได้มาอ๋อแล้วก็คือเลี้ยงครอบครัวไปโดยไม่ลำบาก
ซื้อมาขายไป ไม่ลำบากฮะ
แต่พอมามีโควิดเนี่ยรายได้มันไม่มีก็ต้องไปดึงที่เขาเก็บไว้เล็กๆน้อยๆออกมากินก่อน
แล้วยิ่งคนมากว่าจะเข้ามาก็ต้องมาสแกน
อืม
คนสแกนมาถึงซื้อไหมไม่มีเงินเพราะถ้าเกิดเปิดฟรีแล้วทุกอย่างมันคล่องตัวไปสิ SME ตอนนี้ที่ผมพูดว่าตายเรียบเลย บางคนบางท่านนะโอ้โหระดับสูงมองไปมองเป็นธุรกิจใหญ่ของ SME ไม่ใช่นะ SME บวก S ตัวเล็กอีกนะ
ค่ะ
คือบอกว่ามีการให้กู้กันถึง500 ล้านก็มีการกู้บอกคุณจะบ้าเหรอนั่นมันไม่ใช่ ถ้ากู้500 ล้านนั่นมันไม่ใช่ SME แล้ว
ค่ะ
มันเป็นธุรกิจขนาดใหญ่แล้ว
อ๋อที่500 ล้านนั่นหมายถึงว่าเขาให้กู้เขาเป็นวงเงินมา
แต่กู้ใครก็จะไปกู้ใครเขาจะเอาที่ไหนแล้ว SME มันเล็กๆมันเป็นร้านเนี่ยย่อมๆที่เราเห็นไหมไปซ่อมโทรศัพท์ไปติดอะไรไปติดฟิล์มกระจก
อ่า
เดี๋ยวนี้ไปดูฮะล่อยหลอหมดเลยครับ
ค่ะ
ตามห้างขนาดกลางนะฮะ
ก็เลยต้องมาหาพื้นที่ถูกๆอืม
หาพื้นที่ถูกๆข้างนอกฮะ แล้วมากันกี่ล้านนะ 4-5 ล้านนะ
ค่ะ
ตลาดนัดครับคนเดินถนนคนเดินแต่ก่อนกลางคืนเนี่ยจะกินอาหารกันเดินกันไปนะฮะ
เอ๊ะ
วันนี้ล่อยหลอบดยุบกันไปทีมเป็นแฟบไปเลยฮะแฟบแฟบ
ไม่ใช่แล้วผู้ประกอบการบนห้างใหญ่ๆเนี่ยทำไมเขาถึงไม่ช่วยผู้ประกอบการเล็กที่อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง
คือมันเป็นกติกาอย่างนี้ที่อย่างผมรู้มานะ
ค่ะ
กติกาจากจริงเท็จแต่ผมมารู้มาว่าบางที่นะ
ค่ะ
ถ้าคุณไม่เปิด เขาถือว่าคุณจองร้านอยู่ตรงนั้นเขาให้บางที่เขาลดให้ 50%
อืมจาก100จ่าย50 บาท
หรือบางที่เขาจะให้ 60%
ค่ะ
ก็แล้วแต่ใครอยู่ได้ก็อยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็บอกช่วย
คือลดลงมาแล้วก็ยังอยู่ไม่ได้
กันไปพอลดลงมาแล้วก็ยังอยู่ไม่ได้ฮะ
เพราะว่ามันไม่มีคนเดินไม่มีคนจับจ่าย
ไม่มีครับ แล้วสิ่งพวกนี้เนี่ยมันแข่งกันโทรศัพท์มือถือไม่ว่าอะไรไม่ว่าอะไร
อืมตอนนี้ก็ดั้มลงมากันเยอะแล้วนี่
เยอะกันมาเยอะแล้วถ้าเกิดไม่มีคนเข้า
จาก 100เมื่อก่อน จาก100เมื่อก่อนแต่ยุ้ยไปจ่ายนะเดี๋ยววันนี้ไปจ่ายอยู่แค่60 บาทเอง
แล้ววันนี้ลงได้อะไร 5,000 คุ้มไหมครับเขาบอกเขาจะไปคุ้มอะไรกัน
ค่ะ
คือวันนี้แล้ววันนี้ดีครับว่าที่ประธานของธุรกิจ SME นะพี่น้องประชาชนฟังเลยนะเขาไปยื่นที่พรรคเพื่อไทย
อืม
เขาขอให้ยกเลิกพรก.เพราะมันนั้นธุรกิจ SME ตายหมดเลยเพราะยังไม่มีใครไปเยียวยาเขาไงพวกร้านพวกนี้
อืม
ลง 5,000 บาทเขาก็ลงไม่ได้เขาไม่เข้า
ค่ะ
เพราะเขามีธุรกิจเป็นร้าน
อ๋อ บางท่านก็ไม่ได้อืม
ไม่ได้เพราะฉะนั้นนะนี่ไงฮะ ผมถึงมาเรียนให้ทราบนะมาพูดด้วยเหตุผลนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆให้ผมไม่มีเหตุไม่มีข้อมูลแล้วผมมานั่งพูดผมสามารถรู้ได้มากกว่าท่านที่นั่งกันอยู่ในสบคด้วยอ่ะ
แต่จริงๆนะเรื่องนี้นี่อยากจะขอพูดสักนิดหนึ่งเราก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะมันเป็นประเด็นเล็กแต่ว่าความหมายยิ่งใหญ่นะ ถึงแม้ว่ารัฐบาลเนี่ยจะเยียวยา 5,000 โอเค นะคะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่รัฐบาลในเยียวยามา แต่ท่านเชื่อไหมว่าการที่ท่านเยียวยามา 5,000 เนี่ยแต่คนเราเนี่ยบางทีเขาเคยได้รับเงินเดือน 15,000 นะคะแล้วเขามีค่าใช้จ่ายเนี่ยอยู่ในระดับหมื่นต้นๆนะคะแต่ว่าเขาได้แค่เดือน 5,000 แต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลเนี่ยนะคะก็เขาเรียกว่าอะไรให้หยุดสถานประกอบการที่เขาประกอบการเพราะฉะนั้นเนี่ยเงิน 5,000 เนี่ยก็แค่รับประทานเข้าไปใน1เดือนมันก็หมดแล้ว แล้วท่านลองอย่าลืมคิดนะค่าน้ำค่าไฟเนี่ยท่านบอกว่ารัฐบาลช่วยเนี่ย
โธ
มอง่ดูว่าดี แต่อย่าลืมนะ100 เดียวเนี่ยช่วยแค่3 บาทเราต้องจ่ายอีกตั้ง97 บาท
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยให้อยู่บ้านเนี่ย1 เดือนค่าไฟมันต้องขึ้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงได้บอกท่านผู้ชมว่าบางครั้งนะการที่พวกคุณเนี่ยนะให้มาบอกว่าเนี่ยเราช่วยเยียวยาเราช่วยคำว่าเยียวยากับช่วยเหลือนี่แตกต่างกันนะ เพราะถ้าช่วยเหลือนั่นหมายถึงว่าเขาจะต้องลำบากน้อยที่สุดแต่นี่แค่เยียวยานะ10 ส่วนนะได้มาแค่ส่วนเดียวและอีก9 ส่วนก็ต้องหาไงและครอบครัวไหนที่เขามีลูกเต้าที่เขาเรียนล่ะทำยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่าท่านต้องรีบมองแล้วรีบที่จะขยายอะไรก็ได้ที่จะทำให้ประชาชนทำมาหากินได้คล่องตัวกว่านี้
แล้วเชื่อไหมครับว่า เด็กยังไม่ได้เปิดเทอมไปเนี่ยไม่ได้ว่าอะไรครับแต่ค่าใช้จ่ายของครัวเรือนเนี่ยเพิ่มไปเท่าไหร่ บางคนลูก3 คน กินทั้งวันนะ
ค่ะ
ออกไปไหนก็ไม่ได้กินทั้งวัน
ถ้าอยู่บ้านอ่ะ
ค่าไฟเท่าไหร่ ไหนจะต้องมาเรียนทางอินเทอร์เน็ตอีกและที่บอกเนี่ยฟุ่มเฟือยกันหมดเลยเนี่ย
ค่ะ
ผมถามว่า 5,000 เนี่ยมันพอเลยฮะ ผมคิดให้คิดนะไม่ใช่มาบอกเฮ้ยแหมไอ้รายการนี้แม่งโจมตีไม่ใช่นะฮะ
สมมุติ พูดความจริงสิ
มาพูดความจริงให้ฟังว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้กับชีวิตประชาชน
ค่ะ
คือท่านต้องหาทางแก้ไม่ใช่โกรธโมโหไอ้นี่มันไอ้นั่นผิดพรกฉุกเฉินไอ้นี่ผิดพรกฉุกเฉินเห็นต่างไม่ใช่
ค่ะ
ถ้าวันนี้มันเป็นอย่างนี้เกิดมันเกิดหมดเลยเนี่ยผมถามท่านเอาอะไรไปช่วยคนนะทั้งประเทศ
ใช่
พี่น้องครับวันนี้เขาก็พูดกันไม่ออก
วันนี้
เพราะอะไรจะกลับบ้านทีก็จะเดี๋ยว5 ทุ่ม เคอร์ฟิวแล้วเอ้ยไม่ได้แล้วร้านที่เปิดตลาดก็ต้องรีบปิดรีบกลับ
ท่านลองใช้ความคิดของท่าน คนที่เป็นผู้บริหารทั้งหมดนะ ก่อนที่ท่านจะทำอะไรเนี่ยท่านต้องคิดถึงความเขาเรียกอะไรอะความอยู่ดีนะของประชาชนว่าถ้ามีการต่อพรกออกไปเนี่ยนะประชาชนเขาจะเดือดร้อน เยอะไหมนะฮะส่วนที่ไม่เดือดร้อนมีกลุ่มไหนน้อยไปไหมมากไปไหมอะไรท่านต้องคิดก่อนนะเพราะว่าอย่าลืมนะสมช.ก็มาจากกลุ่มไหนก็กลุ่มข้าราชการซึ่งไม่มีผลกระทบอยู่แล้วนะสบค.
ได้เงินกันหมด
เนี่ยก็ไม่มีผลกระทบกันอยู่แล้วเพราะว่า
ก็ได้เงินเดือนกันหมด
ท่านสร้างกลุ่มนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะดูนะว่า เรื่องโรคระบาดมันเป็นยังไงแต่ท่านไม่ได้ทำมาหากินนะปากกัดตีนถีบนะวันนี้ไปทำมาหากินแล้วจะได้เงินเข้ามาเท่าไหร่ท่านไม่ใช่ท่านมีเงินเดือนกินพอมาถึงครม.
ครม.ก็เหมือนกันแต่ละท่านครม.แต่ละคนรัฐมนตรีแต่ละคนใส่สูทผูกไทมีเงินเดือนสูงๆด้วยกันทั้งนั้นประชุมแต่ละครั้งก็ได้เบี้ยประชุมเงินเดือนของตำแหน่งท่านก็ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องนึกถึงประชาชนเยอะๆว่าการที่เขาเนี่ยไปทำมาค้าขายและเขาจะได้เงินไหมถ้าเรายังคงอยู่คำว่าพรกฉุกเฉินอยู่
คือ ผมเข้าใจทั้งนั้นนะใครบอกว่าเอ้ยมันไม่ใช่ต้านแต่ผมถามว่ามันเหมาะสมเหรอครับ มันเหมาะสมกับการที่ประชาชนจะใช้ชีวิตประจำวัน ท่านโฆษกก็พูดประจำนะเนี่ยเราต้องมีชีวิตใหม่ต้องไปมีใหม่ทำการพัฒนาใหม่ๆนี่มันไม่ใหม่หรอกครับ
ไม่ใช่ชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ในที่นี้เนี่ยใหม่แล้วในทาง
ตังก็ไม่มีฮะหมดตูดใหม่ฮะ
ใหม่ ใหม่ในทางที่ดีขึ้นหรือว่าใหม่ในทางที่เลวลง
นี่มันก็เลวลงหมดฮะ
เพราะว่าอ่ะมีหลายนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาให้ดูวันนี้เราข่าวเยอะ โรงแรมที่เป็นระดับ5ดาว4ดาวปิดตัวก็ตั้งเยอะในระดับทั้งประเทศ
นี่อ่ะนี่แหละ
นะ
เยียวยาเขายังไง
อันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า new normal ไหมเพราะว่าเคยเป็นเจ้าของโรงแรมดังๆระดับ4ดาวแต่วันนี้ต้องปิดตัวลงต้องประกาศขายอย่างเงี้ยเขาเรียก new normal ไหม
กลางใจเมืองกรุงเทพเนี่ยขายแล้วอย่างนี้เขาจะเยียวยาเขายังไงเขาต้องเอา 5,000 ไหม3 เดือน
อย่างเงี้ยเขาเรียก
หรือไง
new normal ไหมสำหรับสบคและก็ครม.
คือผมก็ไม่เข้าใจฮะ
ต่างๆ เพราะว่า new normal ในที่นี้คือฉันเมื่อเดือนที่แล้ว2เดือนที่แล้วเคยเป็นเจ้าของโรงแรมนี้อยู่เลยแต่วันนี้พนักงานเป็นพันคนต้องหยุดงานต้องออกจากงานฉันไม่มีเงินจ้างเขาแล้วนี่ใช่ไหมชีวิต normal
วันนี้มีโรงงานสาวโรงงานนี่ครับว่าวันนี้ก็มีครั้งหลายๆคนนะฮะเข้ามาใน Facebook ผมแล้วก็เข้ามาในแมสเสจนะบอกว่าวันนี้ตกงานแล้วค่ะเนื่องจากโรงงานเลิกจ้างฮะ3โรงงาน ผมก็ไม่ได้รับรายละเอียดอะไรเดี๋ยวจะติดตามฮะ เลิกจ้างอ่ะเราก็เลยถามไปว่าแล้วได้ครับค่าตอบแทนไหมครับได้ค่ะแล้วไม่เป็นไรสู้ๆเดี๋ยวรอไปทำงานอย่างอื่นต่อ แต่ทำงานที่ไหนอะตอนนี้ไม่มีเปิด
ตอนนี้ ใช่
พานาโซนิกไปแล้วนี่ย้ายถิ่นฐานแล้ว
ใช่
เครื่องไฟฟ้าไปอีกแล้ว
ค่ะ
บ้านเราแต่ครั้งที่แล้วบ้านเราไม่มีโควิด แต่นั้นมีพรกฉุกเฉิน
คนน้อย แต่ว่า
เขาก็เลยไปดีกว่า เหมือนกับอะไรครับ ธุรกิจทางอะไรฮะ ผลิตรถยนต์ตอนนี้ที่เขาขอลดภาษีกันอยู่เนี่ยอุตสาหกรรมรถยนต์เพราะพอมีพรกฉุกเฉินมันก็ลำบากอ่ะ
ค่ะอุตสาหกรรม
คนจะไปไหนทีก็ลำบากจะข้ามจังหวัดก็ไม่ได้ต้องรีบกลับจะไปนี่ก็ไม่ได้รีบกลับไปนี่รีบกลับ จบเฮ จบข่าวเลยนี่พูดกันเลย ไปไหนไม่ได้ครับแล้วยิ่งถ้ารถออกมาเยอะๆรถติดอย่างเงี้ยอย่างเมื่อคืนอย่างเงี้ย
แต่ อ่ะ ค่ะ
เรากลับไปผมบอกหูรถติดอย่างนี้แล้วถ้าเกิดคนเลิกทำงาน3 ทุ่มทำไงวะเนี่ยรถติดอย่างเงี้ย
เอาก็ต้องรีบไง
โอ้รถติดกันแบบตั้ง5 ทุ่มแล้วเกินเคอร์ฟิวทำไงอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวซวยอีก
อ่ะพี่ชัดแล้วถ้าเขามีตั้งคำถามกลับมาว่าอ่ะแล้วถ้ามีการผ่อนคลายยกเลิกพรกแล้วถ้ามีเหตุนะฮะเขาเรียกว่า อะไรนะโรคระบาด ในระยะที่2 ใครจะรับผิดชอบ
มันเดี๋ยวจะฟังนะ
เออเออ
ผมจะบอกให้
ฮะ
มันไม่ยากหรอกครับเพียงแต่ว่ายกเลิกพรกไปแล้วท่านก็ทำแต่ไม่ใช่ปล่อยให้ต่างประเทศได้เข้ามานะท่องเที่ยวต้องหยุดได้คนเที่ยวในไทยเอาธุรกิจในไทยฮะให้บูม นะครับแล้วทุกคนปิดแมสนะปิดหน้ากากแล้วสถานบันเทิงเริงรมย์ครับก็อย่างที่ผมบอกผมเห็นด้วยนะให้จัดคอนโซลดีๆจัดโซนใหม่ๆจัดโซนดีๆเลยตั้งปั๊บดูยังไงดูยังไงดูยังไง คืออย่างนี้ฮะแล้วก็บอกเลย
พูดง่ายคือจัดระบบระเบียบในบ้าน
จัดระบบระเบียบในบ้านเรา
แต่ไม่ให้เปิดบ้าน
ไม่เปิดนะอย่ารับต่างประเทศเข้ามา
หมายถึงทั้งน่านฟ้าด้านน้ำ
น่านฟ้านี่
อะไรเงี้ย ไม่ให้เปิด ยังไม่รับเข้า
คุณจะไปรับมาได้ไงนักท่องเที่ยวจีนเพราะว่าผู้ว่าการท่องเที่ยวจ้องจะเข้ามาอีก 600,000
อ๋อก็คือเปิดภายในบ้านเราทั้งหมดเปิดกิจการเพื่อให้เดินแต่ไม่ให้มีการเขาเรียกว่าคนในอยากออกไปแต่คนนอกไม่ให้เข้า
เฮ้ย คือคนในอยากออกคนนอกเขาแต่เช็คกันยังไงในเมื่อเขาบอกว่า state quarantine เนี่ยมันรับไม่ไหวเพราะรับไม่ไหวก็อย่าเพิ่งรับสิฮะ มันเอาภายในให้ดีก่อนดิเพราะเชื้อโรคผมเชื่อฮะมันไปอยู่นี่นะตอนนี้ไปอยู่อเมริกาใต้แล้ว
ค่ะ
คนที่นำก็คือพาหะก็คือคนนะ ทำให้คนภาพสะดวกคล่องเนี่ยแต่ มันก็มี question mark ไว้ว่า
ค่ะ
ถ้าสมมุติมันมาอีกคราวนี้ลอกที่สองแล้วมาแบบไม่รู้ตัวก็เตรียมตัวดีฮะเตรียมพร้อมมาอยู่แล้วนี่
ค่ะ
แต่สำคัญนะเรื่องแมสเรื่องหน้ากากการป้องกันนะใช้กฎหมายได้
อืม
กฎหมายอะไรครับ ถ้าใครไม่สวม ทำยังไงฮะ ใครไม่สวมหน้ากากเขาก็ไปอยู่สถานกักกัน state quarantine ได้ถ้าสมมุติประเทศไทยเหลือ59คนตอนนี้
เรียกว่า เอาให้เข้มข้น
เอาให้เข้มข้นดีฮะ
ภายในให้เข้มข้นแต่เปิดโอเพนให้เต็มที่
ถูก แล้วให้คนประนามกันเองว่าเฮ้ยถ้าไม่ใส่หน้ากากออกมาคนคนนี้แจ้งตำรวจจับ
อืมคือกฎหมายภายในให้เข้มข้น
เราต้องทำฮะ
โอ้แต่ว่าเปิดทุกอย่างให้เป็น ให้เศรษฐกิจมันเดินให้ได้
ให้เดินให้ได้ให้คนมีกินก่อนนะฮะ
อื ม ค่ะ
แต่ถ้าอย่างนี้คุณบอกว่าคนก็ไม่มีกินกลัวโรคก็กลัวก็ตายหมดทั้งคู่ฮะมาหาทางออกไม่ได้อะไรฮะเอาเชือกเส้นไปผูกคอตาย
เห็นนี่เห็นพี่น้องเราแจ้งมาบอกว่าเห็นว่าชาร์ป LG เตรียมจะย้ายโรงงานด้วยเหมือนกันนะ
ก็นี่วันนี้ที่บอกว่าเดี๋ยวปิดโรงงานเนี่ยก็สงสัยเราโรงงานไอ้ทำเครื่องไฟฟ้ากันเนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยบอกว่าโอ้ แค่บอกประกาศพรกเท่านั้นโรงงานปิด
อืม
ผมก็บอกแล้วครับว่ามันไม่คล่องสภาพคล่องไม่ได้แม้กระทั่งพนักงานธนาคารนะฮะ
ค่ะ
ที่รอการบรรจุการทำยอดไม่ได้ก็นั่งร้องไห้เลยฮะ
ค่ะ
ยอดตกหมดยอดทำไม่ได้แล้วทำยังไงมันมีก็บอกแล้วว่า รอบรรจุรออะไรก็ไม่ได้ฮะก็เป็นเขาเรียกว่าเอาซอร์สอยู่อย่างนั้นคือสัญญาจ้างเป็นลูกจ้างปีต่อปีไป
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่มีผลงานก็โดนเคออกเคออกตกงานกันอีกเท่าไหร่ นี่คือผมพูดสภาพรวมนะไม่ได้ไปแอนตี้นะ
ค่ะ
ถ้าฟังเหตุผลท่านผมว่าท่านทำได้แต่วันนี้ท่านไม่ทำ ท่านเอาไปทำว่าอะไรจะกู้เงินออกมาเนี่ยทำเป็นวงการใหญ่
ค่ะ
แล้วโดยเฉพาะเรื่องหน้ากากนะทำไมถ้าส่งออกต่างประเทศได้อะส่งออกราคาดีแต่ประเทศไทยทำไมแพงอะ
เออนะ